หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ เข้านะคะ คนละยี่สิบบาท แล้วก็ซื้อพวงมาลัยด้วยค่ะ หนึ่งพวงนะคะ พรุ่งนี้วันพระนะคะ ถ้ำเขาบินอยู่ตำบลหินกอง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะคะ เวลาน้ำย้อยลงมานะคะ ก็จะเกิดเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เกิดเป็นหินหินย้อยลงมานะคะ มีแท่งหินด้วยนะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ อืม สวยมากๆเลยตรงเนี้ย โอ้ สวยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ห้ามจับหินงอกหินย้อยภายในถ้ำเด็ดขาด เราไม่จับแต่เราขอถ่ายรูปนะคะ ความงามของธรรมชาตินะคะ โอ้ สวย ตอนนั้นที่เราไปไหนนะที่เขาเปิดไฟสี นี่เขาไม่ได้เปิดไฟสี เป็นไฟธรรมชาติ บางทีก็จะเจอการหักเหของแสง เวลาไปกระทบกับแผ่นถ้ำ ซึ่งมีธาตุพวกฟอสฟอรัสนะคะ โอ้ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วค่ะ อ่ะหนูอ่ะ พวงมาลัยนะคะ บริเวณผนังถ้ำนะคะ หินงอกขึ้นมาเต็ม คะ ตรงนี้คือผนัง เอ่อ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ถ้ำเขาบินนะคะ บินอยู่จังหวัดราชบุรี ตรงนี้บริเวณลานจอดรถนะคะ มีร้านขายของ แต่ลิงเยอะมากๆนะคะ เที่ยวเดินทางก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ อย่าถือขนมถืออะไรบนมือนะคะ มีอาหารปลาด้วย ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ตรงไปต้นไม้ใหญ่จะที่มีสวนแดงเลี้ยวขวาไปถึงแล้วค่ะ
เขาบอกว่าให้เดินตามลูกศรนะคะ ทางเข้าถ้ำเขาบินนะคะ เดินตามลูกศรเลยนะคะ ที่นี่ร่มรื่นมากๆนะคะ ที่นี่ดีกว่าถ้ำจอมพลนะคะ เมื่อสักครู่ไปถ้ำจอมพลมานี่ไม่กล้าลงรถเลยนะคะ ลิงเยอะมากๆค่ะ มีจุดถ่ายรูปด้วย ถ้ำเขาบินอยู่ตำบลหินกอง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านโน้นนะคะ ด้านโน้น เดินตามลูกศรนะคะ ไปถ้ำเขาบิน ดีว่าที่นี่ทำลูกศรไว้ให้เรานะคะ
ปลานิล
โหปลาเยอะมาก
ปลานิล ใช่ป่ะแม่ปลานิลใช่ไหม
ใช่ เป็นลูกปลาทั้งนั้นเลย
เขาเลี้ยงเขาเอามาจับขาย
เพิ่งเอามาปล่อย
ใช่เหรอ
ตัวเป็นโลแล้ว
เขาขายป่ะนู่นครับยังนู่น
ก็ อู้ ไอ้ครับ ไอ้ครับ
คาร์ฟยักษ์มีหลายตัว นี่มาอีกตัวแล้ว
แม่ พันเข้ามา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 
โอ้ตัวใหญ่มากเลยปลาคาร์ฟอ่ะ
พันเข้ามาพันเข้ามาพันเข้ามา
ใช่
ก็เกิดขึ้นมาอยู่แล้วพันเข้ามาพันเข้ามาพันเข้ามา
เดี๋ยวก็กระเดือกขึ้นมาบนบนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทางลาดดิน ทางลาดปูนอ่ะ ถ้ำเขาบิน เดี๋ยวเดินขึ้นบันไดไปค่ะ แล้วก็จะมีจุดลงถ้ำนะคะ เขาบินเคฟ ราชบุรี เสียค่าธรรมเนียมค่าขึ้นใช่ไหมคะ คนละยี่สิบใช่ไหมคะ พระพุทธรูปไหว้จุดที่หนึ่งนะคะ เราผ่านเครื่องกั้นมาแล้วนะคะ ซื้อบัตร ซื้อบัตรเข้านะคะ คนละยี่สิบบาท แล้วก็ซื้อพวงมาลัยด้วยค่ะ หนึ่งพวงนะคะ พรุ่งนี้วันพระนะคะ ห้ามจับหินงอกหินย้อย อันนี้เป็นทางลงถ้ำนะคะ เขาบอกระวังลื่นระวังศีรษะด้วยค่ะ โอ้ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วค่ะ อ่ะหนูอ่ะ พวงมาลัยนะคะ บริเวณผนังถ้ำนะคะ หินงอกขึ้นมาเต็มเลย นี่เป็นพื้นทางเดินนะคะ ตะปุ่มตะป่ำ เป็นหินนะคะ ตรงนี้มีแผ่นปูน ปูให้เรา มีพัดลมนะคะ พัดไม่ให้อากาศชื้นเกินไปนะคะ คะ ตรงนี้คือผนัง เอ่อ คือทางขวามือนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ได้พาไปนะคะ เราจะพาตรงไปทางนี้ก่อนค่ะ โอ้ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ผนังถ้ำนะคะ ถ้ำมีความชื้นนะคะ เดินก็ระมัดระวังนิดนึง ถ้ำเขาบินอยู่ตำบลหินกอง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะคะ เวลาน้ำย้อยลงมานะคะ ก็จะเกิดเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เกิดเป็นหินหินย้อยลงมานะคะ มีแท่งหินด้วยนะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ อืม สวยมากๆเลยตรงเนี้ย โอ้ สวยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดินต้องก้มหัวนะคะ ห้ามจับหินงอกหินย้อยภายในถ้ำเด็ดขาด เราไม่จับแต่เราขอถ่ายรูปนะคะ ความงามของธรรมชาตินะคะ เราเป็นมนุษย์เราอย่าทำลายธรรมชาตินะคะ ช่วยกันดูแลนะคะ อนุรักษ์ไว้ให้ชนรุ่นหลังค่ะ เป็นมรดกนะคะ โอ้สวย ตอนนั้นที่เราไปไหนนะที่เขาเปิดไฟสี นี่เขาไม่ได้เปิดไฟสี เป็นไฟธรรมชาติ บางทีก็จะเจอการหักเหของแสง เวลาไปกระทบกับแผ่นถ้ำ ซึ่งมีธาตุพวกฟอสฟอรัสนะคะ ทำให้เกิดการหักเหของแสง เกิดเป็นสีธรรมชาตินะคะ สวยงามค่ะ สุดยอดนะคะ ประเทศไทย
มีคนเด็ด
เด็ดอะไรลูก
เด็ดไปอ่ะ ตรงที่เตี้ยๆไม่เหลือแล้วนะเห็นปะ
เด็ดไปเพื่อ
อยากได้เป็นของตัวเอง
อุ้ย แล้วตกลงพวงมาลัยเอาไว้ตรงไหนอะ
เดี๋ยวพี่ไม่ถึง
หน้าถ้ำมีพระนะ หน้าถ้ำมีพระ
อันนี้ห้องที่สี่ใช่ไหม
ฮะ
ห้องที่สี่
ห้องที่สี่
น้ำหยดตลอดเวลา
ใช่ ชื้นไง แต่ดีที่นี่ไม่เหม็นอับนะ ที่อื่นที่เราไปมาไปเที่ยวถ้ำอ่ะ เหม็นอับ ที่นี่น่าจะเป็นถ้ำโปร่งนะ
มีน้ำลื่นนะเพราะว่ามีน้ำตลอด
แล้วก็ ดูแลไง มีคนดูแล เลยสะอาด ดีนะเขาทำทางเดินให้เราเดินตามแผ่นหิน เราจะได้ไม่เดินสเปะสปะ แล้วก็ไปไม่ถูกจุด เดี๋ยวก็จะเดินไม่ครบ เสียงน้ำนะคะ ไหลหยดลงมาเปาะแปะเปาะแปะเลย ขณะกลุ่มที่ลงมาก่อนเราเขากำลังจะออกนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะออกไปเช่นกันอุ้ยสวย สวยมากโอ้
อันนี้
สวย สวยงามค่ะ ห้องที่ห้า ตรงนี้ไม่ได้เปิดพัดลมอ่ะ ก็เลยร้อน อ๋อ มีคนเข้ามาอีก มีคนเข้ามา เดินดีๆนะลูก มันลื่น โห เป็นเนินกว้างสูงเลยค่ะ ไปค่ะ เราเดินออกนะคะ วันนี้เรามาแบบแนว adventure นะคะ ผจญภัย ลงถ้ำค่ะ ถ้ำเขาบิน เป็นถ้ำขนาดใหญ่นะคะ มีหลายห้อง เท่าที่เห็นมีประมาณหกห้องนะคะ หกหรือเจ็ดห้องหนู น่าจะหกนะคะ ที่เราเห็นป้ายเขียนไว้ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลแล้วก็จะลงในคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ มาถึงตรงนี้อากาศเริ่มจะดีขึ้นนะคะ เปิดพัดลมไว้ เมื่อสักครู่นี้เดินระหว่างโถงที่สี่ห้านะคะ หก รู้สึกว่าจะไม่เปิดพัดลม เลยรู้สึกร้อน โอ้ ห้องที่เจ็ด อ๋อ แสดงว่ามีเจ็ดห้องแน่ๆสวย เป็นความสวยแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องปรุงแต่งเลยอ่า มาเจอที่บูชาแล้วนะคะ เดินมาถึงทางออกแล้วนะคะ เจ้าแม่ เสร็จจากไหว้ฤาษีตาไฟค่ะ แล้วก็เจ้าแม่นะคะที่ปกปักรักษา อยู่ใน พื้นที่บริเวณถ้ำเขาบินนะคะ กำลังจะเดินขึ้นนะคะ ออกจากถ้ำเราต้องเดินขึ้นบันไดค่ะ เดินขึ้นมาละถ่ายย้อนไปนิดนึง <laughs> ออกมาแล้ว
สรุปแล้วถ้ำเขาบินนะคะ จะประกอบไปด้วย แปด ห้องใหญ่นะคะ ไม่ใช่ เจ็ด ห้องอย่างที่เรานับกันนะคะ
ว่ายัง ออกตรงไหนอะลงนี่เหรอ ตอนเข้า เข้าทางนี้นะคะ มีที่กั้น ตอนออกออกทางนี้ค่ะ คนละช่องทางกัน เดี๋ยวพาไปเดินฝั่งนู้นนะคะ มีที่อื่นให้เราชม มีให้อาหารแกะด้วยเหรอคะ มีเฉาก๊วย มีเครื่องดื่มไอศครีม โอ้ยเห่าอะไรล่ะจ๊ะ แม่ก็อ่านตามป้ายเขา เดินออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ที่นี่ด้านนอก อากาศดีนะคะ ลมพัดตลอดให้ความร่มเย็นนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ มีร้านขายของนะคะ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านอาหารตามสั่งนะคะ ผู้คนก็มาเที่ยวกันที่นี่เรื่อยๆนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดค่ะ ที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ที่ราชบุรีมีที่เที่ยวเยอะนะคะ สำหรับการพาเที่ยวถ้ำเขาบิน ตำบลเขา สำหรับการท่องเที่ยวพาลงถ้ำเขาบินนะคะ อยู่ที่ตำบลหินกอง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป มากดไลค์พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่อง มายด์ สตอรี่ ค่ะ คลิปนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน บ๊ายบายค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ